ปาระเบิดโอ้โห เออทำไมพวกนายต้องลุมเราอุ้ย ชิบหายละ เออ ได้อยู่ได้อยู่ เอาแม่อัปเดตประจำสัปดาห์มาดูซิว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ แต่ที่ผมเห็นอันดับแรกเลยก็น่าจะเป็นซีรีส์ใหม่หรือเปล่าอันนี้น่าจะใหม่แหละนะครับไม่ค่อยคุ้นตาสักเท่าไหร่ ซีรีส์นี้มีลูกซองนะครับแต่ไม่ใช่ซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด หรือซองควงที่เราเรียกกันติดปากแต่เป็นซองตัวนี้สเปซสิบห้าใช่ไหม เย้ น่าลองเหมือนกันนะเนี่ยก็มีแค่นี้ครับ หลักๆก็มีแค่นี้แหละดูดิเห็นไหมอัปเดตไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่มีกล่อง Barrett นะมีกล่อง Barrett ให้สุ่มนะครับไม่ใช่ถาวรนะเป็นกล่องแบบ ยังไงอะ Barrett เป็นวันเออมีกล่อง Barrett ให้สุ่มใครที่เป็นสายเปย์อยากได้ Barrett จัดเลยไปสุ่มเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็ มีแค่นี้เหรอวะ <laughs> หมดแล้วมีแค่นี้ หมดแล้วโอ้ my god PB อัปเดตอะไรมาไม่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่า <laughs> ขอลองหน่อยละกัน ในเมื่อทำซีรีส์มาใหม่แบบนี้ขอลองหน่อยดีฝ่า นะครับปรับปุ่มตั้งค่าสับสนเหมือนเดิมนะครับขอเล่นหน่อยละกันครับคลิปนี้ครับ ลุย โอเค let's go มามาเอ้ามีปุ่มสั่งแบนด้วยมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย หรือมันเพิ่งมาวันนี้ แต่เอาเป็นว่าปุ่มสั่งแบนนี่ผมเคยเห็นในเซิร์ฟนอกแล้วนะมันเป็น ปุ่มที่แบบ ถ้ากดปุ๊บ มันจะแบบคนทั้งห้องมันจะต้องโหวตอ่ะ ผมเห็นในเซิร์ฟนอกนะ อุ๊ยหน้ากากเด้งมาถึงหน้ากากเด้งไม่ใช่เรื่องดี แคสไป มาถึงหน้ากากเด้งไม่ใช่เรื่องดีครับ เดี๋ยวก่อนใส่กระสุนก่อนมาเดี๋ยวหน้าต่อไป <laughs> มีคนทักทายเดี๋ยวก่อนนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ นั่นไงว่าแล้วศัตรูมันต้องมา โอ้โห กำลังหยิบพกเลยจ้า อืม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 
Double kill. Triple kill.
อืม ขอแก้แค้นหน่อยละกัน มุมใครมุมมันนะเพื่อนมาแล้วเจอกัน มาแล้วเจอกันทุกคนเจอกัน โอ้โหระเบิด ป่ามานี่โอ้โห แทบจะตีลังกากลิ้งหลบ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาว่ะ โอ้ยใจเย็นครับ เล่นซอมบี้เลยเหรอ โอ้โหระเบิดเฮ้ย มีคำด้วยปาระเบิดมีคำด้วย โอ้ผมจนมุมไงเมื่อกี้เออ อืม จัดการได้หมด อันนี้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 พวกนายต้องสู้เว้ย นายจะยอมแพ้ไม่ได้ นายจะให้เรายิงคนเดียวไม่ได้เพราะเราก็ต้องการ เพราะเราก็ต้อง เราต้องการเราต้องการพลังของพวกนายเหมือนกันน่ะ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> หัวดังปั้วเลยอะ
Triple kill.
ใจเย็นขำด้วย ขอโทษมันระยะใกล้ไง มันก็ควรใช้มีดอะ
Chain killer.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่พวกบอมก่อนก่อนที่เราจะไปบวก นะครับ ไปลุย โอ้โหนี่ไงไปลุย ระวังนะตัวเองเรียบร้อย บอกระวังนะตัวเองแตกอย่างไวเลย
Double kill.
เอา <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนมุมบ้างเปลี่ยนมุมบ้างเปลี่ยนมุมในการเล่นบ้าง ว่าแล้วข้างหน้าต้องมีตัว เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนมุมในการเล่นก่อน อยู่มุมเดิมไม่ได้นะครับ
Headshot.
อือหือนี่มันร้อยนัดในตำนาน <laughs> บ้านผมเรียกกันร้อยนัดในตำนานยิงกันระเบิดตุ้มตามเหลือเกินนะพกบอมอะไรก็มีแน่นอนสิกูเป็นคนเปิดเนี่ย <laughs> เอา สวัสดีครับ อ้าว double kill เหรอ ตายแล้วเหรอตรงเนี้ย
Helmet protection.
<laughs> ความรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้ยิงตายเลยเอาแล้วครับปิดท้ายบาเลตมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เออเอาวะหวดด้วย snipe เอ็ม สองร้อยดีกว่า ยิงไม่โดนเลยมาถึง ไม่ได้เล่น snipe นานขอเล่นหน่อยนะครับคนดู ที่ผ่านยิงไม่โดน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้เล่น snipe นานมือสั่นๆมากอะตอนนี้ จะโผล่ปะโผล่ไหมโผล่ไหมโผล่ไหมไม่โผล่ว่ะ อ่ะแก๊สไป เฮ้ยโอ้ ยัดด้วยพวกบอมเหรอยัดด้วยพวกบอมเหรอ แหมเพิ่งมาเล่นใจเย็น ขอตัวฟรีหน่อย เฮ้ยยิงโดนป่ะเมื่อกี้ เหมือนโดนนะ ใช่ไหมเหมือนโดนป่ะ เอาจะยิงตัวหลัง โดนซะงั้น
Chain killer.
เออ
Helmet protection.
เฮ้ยอ้าว เอาวะเขาเอาคืนนะ อืมอย่าเล่นแบบนี้ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหทีมเราโดนลุมทีมเราโดนลุม เมื่อทีมเราโดนลุมแบบนี้เฮ้อซองตัวใหม่ต้องมาแล้วไหนจะช่วยอะไรได้บ้างซองตัวใหม่โชว์ประสิทธิภาพให้เขาเห็นสิ โอ้โหไม่ได้โชว์เลยโอ้โหไม่ได้โชว์เลย ทำไมเด็กเกรียนเกมนี้มันห้าวจังวะเย็ดเคหนึ่งหนึ่งกับกูดีโอ้โห
Double kill. Triple kill.
เจ็บ ไม่น่าเจ็บว่ะ เสียงเสียงไม่ค่อยหนักแน่นเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาเล่น
Chain killer.
มา สองใหม่หัวซะหน่อย เล่นไกลๆนี่มันเล่นยากอ่ะผมต้องเอาพวกพกมาเล่นอ่ะ
Chain stopper.
โม่มาเล่นอ่ะ มาลองแบบไล่เคาะไล่ยิงดูอะไรเงี้ย สวย <laughs> เสียมารยาทนิสัยโอ้โหไม่เป็นไรครับโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับปล่อยมันไป เด็กเกรียนเกมนี้เยอะจริง <laughs> โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อย <laughs> มีการเล่นมุกกันเล็กน้อย ขอโทษครับโอ้โห <laughs> จันฉายจันฉายบอกกูเพิ่งปกป้องมึงไอ้ตะมึงเกรียนกูเลยเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ ตอนนี้ผมใช้อะไรได้ก็ต้องใช้ไปก่อนนะจันฉาย นะขอโทษนะขอโทษขอโทษนะครับ จันฉาย ขอโทษ <laughs> จันฉายโดนอีกแล้ว จันฉายบอกไอ้สัตว์กูไม่น่าปกป้องมึงเลย ขอโทษผมขอโทษผมขอโทษใช้อะไรได้มันต้องใช้ไปก่อนนะจันฉายครับขอโทษครับผมไม่ได้หยิบพวกตองควงมาเล่นไงเออ โอ้โหโดดมา surprise motherfucker เลย โอ้ไม่นะ ดูดิ ผมยิงตั้งหลายตัวโอ้
Blue team win.
ตัวนู้นก็มาตัวนี้ก็มาเอ้ยเดี๋ยวสกอร์มันตันแค่ร้อยไม่ใช่เหรอวะมันมันหนึ่งร้อยหนึ่งวะ <laughs> มาไงวะเนี่ยมาหวดเล่นๆหวดกันต่อ หวดเพลินๆ อืม ไล่หวดได้หมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม ได้ยินเสียงวิ่งเรียบร้อย เรียบร้อยโอ้ยิงแรงจังวะ จริงอยู่ที่ผมใส่ พี พี จี เอ็น กับหัวกระสุนแม่นสิบแรงสิบอะแต่ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ดูดิซองสเปซก็ เขาก็ได้กลับมายังไงอะย้อมสีมันอีกครั้ง จริงๆก็ยอมไปหลายซีรีส์แล้วนะซองตัวเนี้ย
Double kill.
ผมว่าเก้านัดอะยังไม่พอยิงเลย ซองในนี้ต้องประมาณแบบสิบนัดแล้ว สิบสองนัด ใช่ไหมซองซอมบี้เนี่ยโหปาไปสิบแปดนัด อนาคตแบบอยากอยากยังไงอะอยากให้ จี เอ็ม แบบว่าผมขอประมาณแบบ
Triple kill.
ยังไงซองซอมบี้สักยี่สิบนัดอะไร <laughs> เชื่อผมโอ้โห สิบแปดนัดทำไมเหลือตั้งสองนัดแทนที่จะทำให้แบบเต็มๆไปเลย อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นแซวเล่นเฉยๆแซวเล่นเฉยๆ
Chain killer.
ยิงไม่ค่อยโดนเลยกู เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปาระเบิดโอ้โห เออแตกให้หมด <laughs> โอ้ผมยิงอย่างเดียวไม่ได้มองแชทเลย <laughs> ทางแชทนี่โอ้โหรัวมากเลย ปาระเบิดมาอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยปาระเบิดมาอย่างนั้นเหรอ ไหลหวดหวด นี่พกพกบอมไปเออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จัดการเองระเบิดไปนี่ให้มันรับรู้ความรู้สึกเป็นไงรู้สึกรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงเวลาโดนระเบิดรู้สึกยังไง โอ้ พูดแล้วเศร้า แม่งกระหน่ำปาระเบิดมาที่ผมอะ ได้ได้ได้ปาไปปาไปเปลี่ยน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 ย้ำแน่งย้ำแน่ง เออรู้สึกไงฮะรู้สึกยังไง เอ้าเฮ้ยบ้าแล้วทำไมยิงตัวนี้ไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นครับ โอ้โห ตัวกระพริบมาเลยอ่ะ อืมพวกเจ้าต้องการแบบนี้ใช่ไหม ตอบฉันมาซะดีๆเฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ยผมอยู่ตัวเดียวโอ้ดูดิผมอยู่คนเดียวโอ้อยู่คนเดียวพวกนายก็ยังจะลุม ทำไมพวกนายต้องลุมเราอุ้ย ชิบหายแล้ว เออ ได้อยู่ได้อยู่ เอาแมทคิวเฉยทำอะไรกันตรงนี้ โอ้โหจบแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เฮ้ยเหลาเหลาเขาทำไมเอ้ย โอ้โหหลังเข้าอ้าวว่ะซองควงว่ะได้ฉันจะเล่นซองควงกันได้ <laughs> มา ซองควงกันเลยดีฝ่า ซองควงกันเลยดีฝ่า ซองควงกันเลยดีฝ่ามาดีมาดีซองควง ระเบิดระเบิด โอ้โห กูหันไปทั่วเลยแบบไม่รู้จะยิงใคร มา มา โอเคกว่าเดิม โอเคขึ้นเยอะ พอเล่นสองควง มา โอ้เยอะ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  ยังไงมันก็ต้องแพ้งานลุม โอ้โหสองนัดแตก สองนัดแตก โอ้ผมไม่ไหวแล้ว ผมยอมคุณแล้วเออ เออเอาดิเอาดิยังไงโป๊ะเรียบร้อยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะ เออมันต้องยิงหัวก็ได้แต่มันต้องยิงสับแบบนี้ เออไม่มีอะไรมากมายคลิปนี้ มันไม่มีอะไรอัปเดตมาให้ผมได้ ลองเล่นนะก็เลยเอามาแค่นี้ละกันดูดิก็คือแบบมันไม่มีอะไรอัปเดตมากมายนะเออน่าจะมีแบบ ปืนใหม่อ่ะอยากได้ปืนใหม่สักทีอ่ะแบบ ยังไงอ่ะ ไม่ใช่ปืนเก่าที่แบบย้อมสีอะไรเงี้ยเอออยากได้ปืนใหม่แล้วอ่ะก็ไม่รู้ว่าอนาคต จี เอ็ม จะเอามาขายหรือเปล่านะปืนใหม่เนี่ยเนาะก็ต้องรอดูกันต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับ
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm